ค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอในวิชาแรกนะคะ ให้เรียนหยิบหนังสือเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 17 นะคะนักเรียน เปิดไปที่หน้า 17 สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการคมนาคมแสนสะดวกนะคะ รอบรู้การเดินทาง ดูโจทย์นะคะ สนทนาจากภาพแล้วเช็คถูกทับยานพาหนะ ที่นักเรียนรู้จักหรือเคยใช้งานนะคะนักเรียนดูสิคะ การเดินทางในอดีตนะคะ การเดินทางในอดีต แล้วก็เป็นการเดินทางในปัจจุบันนะคะ การเดินทางในอดีตเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะมีงัวใช้งัวนะคะ ใช้เกวียน ในการเดินทางนะคะ ใช้ม้านะคะ แล้วก็ใช้แพ ถ้าเป็นทางบกก็จะเป็นเกวียนเป็นม้านะลูกถ้าทางน้ำก็จะเป็นแพนะคะ การเดินทางในปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องบิน ทางอากาศก็จะเป็นเครื่องบิน นะคะ แล้วก็ทางบกก็จะเป็นรถไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ แล้วก็รถยนต์นะคะ ถ้าเป็นทางน้ำก็จะเป็นเรือนะคะ สมัยก่อนนะคะ มียานพาหนะที่ใช้แรงงานคนและสัตว์นะคะ เท่านั้นนะลูก ใช้แรงงานคนและสัตว์ แต่สมัยนี้ยานพาหนะมีมากมายหลายประเภทใช่ไหมคะนักเรียน มีทั้งเครื่องบิน รถไฟนะคะลูก รถยนต์ แล้วก็เรือนะคะ ทำให้เราเนี่ยเดินทางได้รวดเร็วและสะดวกมากขึ้นนะคะนักเรียนดูที่รูปนักเรียนเคยเห็น เขาขี่เกวียนไหมลูก มีงัวแล้วก็มีเกวียนนักเรียนเคยเห็นไหม รูปไหนที่นักเรียนเคยเห็นนักเรียนก็เช็คถูกนะคะ ม้าเคยเห็นไหมลูก การเดินทางโดยใช้ม้า ล่องแพ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เครื่องบิน รู้จักไหมลูก การเดินทางโดยเครื่องบิน การเดินทางโดยรถไฟ รถจักรยานยนต์ รถยนต์ แล้วก็ทางน้ำ รูปไหนที่นักเรียนเคยเห็นหรือว่ารู้จักหรือว่าเคยใช้ เคยใช้งานนักเรียนก็เช็คถูกไปเลยนะคะ การเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะจำเป็นต้องใช้ยานพาหนะเพื่อช่วยให้ถึงที่หมายและสะดวกรวดเร็วนะคะ ในอดีตนะคะใช้วิธีเดินเท้าและใช้แรงงานสัตว์ช่วยในการเดินทาง เช่นใช้งัวเทียมเกวียน ขี่ม้าขี่ช้าง หรือพาย เรือและแพนะคะ ปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้า เราก็จะมีเครื่องบิน รถไฟ รถยนต์นะคะ มีเรือนะคะ ช่วยให้การเดินทางเนี่ยสะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ นักเรียน วันนี้เราจบเลยเรื่องของการรอบรู้การเดินทางกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาล 3 นะคะ มาเจอกับครูปอในวิชาที่ 2 นะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนหยิบหนังสือนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 40 นะคะ เราจะเรียนเรื่องการใช้เงินนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนระบายสีภาพสิ่งที่ฉันควรซื้อ และระบายสีภาพเหรียญให้เท่ากับราคาสินค้าที่ฉันซื้อ แล้วเขียนตัวเลขแสดงราคาในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ สินค้ามี2อย่างนะคะนักเรียน มีลูกอมกับนม นักเรียนคิดว่านักเรียนควรจะซื้ออะไรดีคะที่มีประโยชน์ ก็ต้องเป็นนมนะคะ นมมีราคาเท่าไหร่คะ 12 บาท ลูกอมมีราคาเท่าไหร่คะ 18 บาท ครูปอจะถามคำถามแรกนะคะ ลูกอมกับนม ราคาเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ ลูกอมจะมีราคาทั้งหมดอยู่ 18 บาท นมกล่องละ 12 บาท อันไหนแพงกว่ากันคะ ราคาแพง ก็ต้องเป็นลูกอมนะคะ แพงด้วยแล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ตั้ง 18 บาทนะคะ ได้แค่ 4 เม็ดเอง 18 บาท นม 1 กล่องนะคะ ราคาเท่าไหร่ลูก 12 บาท ถูกกว่าลูกอมอีก แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีก่อน ให้เรียนระบายสีนมก่อน นักเรียนจะซื้อนมเนาะ 12 บาท มาดูเงินของเราสิคะ เงินในกระเป๋าของเรามีเท่าไหร่คะ เงินในกระเป๋าของเรามีทั้งหมดอยู่เท่าไหร่เนี่ย เหรียญ5มี3เหรียญ เหรียญ2บาทมี2เหรียญ แล้วก็มีเหรียญบาททั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 มีเหรียญ1บาทอยู่5เหรียญ นมมีทั้งหมด นมมีราคาเท่าไหร่คะ 12 บาท ก็ใช้เหรียญ5ทั้งหมดอยู่2เหรียญนะคะ ระบายสีรูปที่ครูกากบาทให้ตรงนี้นะคะ ระบายสี2เหรียญนี้ พร้อมกับเหรียญบาทอีกกี่เหรียญคะ อีก2เหรียญนะคะ ระบายสี ตามรูปนี้นะคะ ที่ครูกากบาทให้ แล้วเขียนจำนวนเท่าไหร่คะ 12 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เอา 12 บาทเขียนลงไปในช่องนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชาเสริมคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันในวิชาเสริมคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูปอจะสอนเกี่ยวกับการนับจำนวน การเขียนตัวเลขนะคะ และ ผลรวมที่ถูกต้องนะคะนักเรียนดูสิคะ ข้อแรกเรามาทำพร้อมกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนหยิบหน้านี้มาเลยนะคะลืมบอกไปหยิบหน้านี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนับจำนวนเขียนตัวเลขนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม และบวกจำนวนให้ถูกต้องนักเรียนดูทีละฝากนะคะ มีซ้ายกับขวาตรงนี้เนาะรูปแรกเป็นล่มใช่ไหมลูกล่ม ฟากนี้มีกี่อันคะ นับพร้อมกันกับครูปอนะคะ1 2 3 นักเรียนเขียนเลข3เลยค่ะ3สัญลักษณ์นี่คือเขาเรียกว่าสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์บวกนะคะ บวก สัญลักษณ์บวกนะคะ บวกเท่าไหร่อีกคะอีกกี่อันคะ1 2 3บวก2รวมกันได้เท่าไหร่ รวมกันได้เท่าไหร่คะ3ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว3แล้วอะไรคะ4 5คำตอบคือ5ให้ลูกเขียน5ลงไปข้างล่างตรงนี้ ไม่ยากเลยนะคะอ้าวมาทำด้วยกันอีกข้อนึงนักเรียนดูสิคะอันนี้รูปอะไรลูก รูปนกเนาะนกนกฟากนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะนับพร้อมกันนะ1 2 3 4มีทั้งหมดอยู่4ตัวเขียนเลข4ลงไปก่อน เขียนสัญลักษณ์บวกไว้ตรงกลาง ต่อไปมานับนกฟากนี้นะคะมีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 4บวก6ได้เท่าไหร่เอาเลขที่มีจำนวนเยอะกว่านะคะไว้ในใจ6ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้ว4แล้วอะไรคะ6แล้วอะไรคะ6แล้ว7 8 9 10คำตอบคือ10ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าทำถูกต้องไหมเราก็ต้องลองมานับรวมกันว่ามันจะได้10ตัวไหมคะเรามานับรวมกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10ตัวพอดีถูกต้อง อีกข้อเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อีก8ข้อนักเรียนต้องลองฝึกทำเองนะคะจะเป็นการทบทวนนะคะการนับจำนวนและการเขียนตัวเลขการหาผลรวมนะคะไม่ยากเลยนะคะนักเรียนจะเป็นการบวกเลขหลักหน่วยนะคะ ให้นักเรียนลองไปทำกันนะคะ